สวัสดีครับพบน้องกัปตัน วันนี้น้องกัปตันจะมา รีวิวกระบองเพชรทั้งหลาย เป็นกระบองเพชรสี กระบองเพชรสี ก็คือเป็นสีหลายสี พวกนี้คือ กระบองเพชรกระบองเพชรสับปะรดสีแล้วนี่คือกระบองเพชรอย่างเดียวครับ เป็นอันนี้คือกระบองเพชรขนตอนนี้คือเรากระบองเพชรขนและนี้คือกระบองเพชรหนาทุกตัว ผมก็ช่วยพ่อด้วยครับไม่ได้เอาแต่เล่น ขายค่ะ50 บาท60 บาท50 บาท60 บาท80 บาท20 บาท ลองดูผมจับดู นี่นะแข็งมากครับ เหมือนอื่นเลยเจ็บมากก็ด้วยครับ อันนี้คือไส้มัน อันนี้ ผมลองจับมาดูแล้วว่ามันเจ็บมากเลยครับ นี่ พวกนี้ห้ามพวกนี้ซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อที่กรุงเทพ แต่ห้ามยกเป็นหมดให้พ่อแม่มาซื้อให้ครับ วันนี้ผมไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ